สืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จังหวัดลพบุรีของเราเนี่ย ประสบสถานการณ์ภัยแล้งเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในปีดังกล่าวเนี่ย คลองชัยนาทป่าสักเนี่ย น้ำต่ำนะน้ำน้อยมากจน เกิดผลกระทบกับระบบการผลิตน้ำประปา ซึ่งมีผู้ใช้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ย ประมาณ สองแสน กว่าคนนะฮะ ดังนั้น ในครั้งสมัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเก่านะฮะท่านนิวัฒน์ ลุ่มสาครเนี่ยท่านก็ได้มีส่วนร่วมนะฮะในการที่จะ ผลักดันให้เกิดแผนงานโครงการขึ้นมานะเพื่อที่จะหาแหล่งน้ำสำรองในการที่จะใช้ในการผลิตน้ำประปานะครับ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้มองไปที่ พื้นที่ของ กองทัพอากาศในเขตพื้นที่ของกองบินสองนะครับ นะฮะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันมาระหว่างหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ จน มาจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็สามารถ ผลักดันนะฮะโครงการขุดลอก ขุดสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดความจุประมาณ แปดแสน ลูกบาศก์เมตรนะฮะ พร้อมแผนงานโครงการที่จะทำระบบผลิตน้ำประปาโดยการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งจะสามารถให้การรองรับ ประชาชนเนี่ยในกรณีที่เกิดน้ำแล้งนะฮะได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะก็เป็นการหลักประกันในการ บริการพี่น้องประชาชนนะฮะให้มีคุณภาพชีวิตในเรื่องของแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอกาสนี้เนี่ยในนามของจังหวัดลพบุรีนะฮะต้องขอขอบพระคุณกองทัพอากาศโดยกองบินสองนะฮะที่ ได้กรุณา อนุญาตเอื้อเฟื้อให้เราใช้สถานที่ในการ ขุดสร้างอ่างเก็บน้ำดังกล่าวขึ้นนะครับ ขอบคุณทางกรมชลประทานโดยชลประทานจังหวัดลพบุรีนะฮะที่รับเป็นธุระในการที่จะเป็นหน่วยดำเนินการในการ ขุดสร้างนะฮะขอบคุณทางกรมธนารักษ์นะโดยธนารักษ์พื้นที่จังหวัดลพบุรีนะที่ได้ ช่วยอนุมัติเร่งรัดการอนุมัติอนุญาตการใช้พื้นที่ต่างๆ ซึ่งสามารถดำเนินการไปได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ และก็ขอขอบคุณทางการประปาส่วนภูมิภาคโดยประปาภูมิภาคสาขาลพบุรีนะที่รับจะไปดำเนินการต่อยอดในการสร้างระบบผลิตน้ำประปาระบบท่อส่งน้ำต่างๆนะฮะ ที่จะเชื่อมโยง แหล่งน้ำดังกล่าวในในการให้บริการน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไปนะซึ่งทางจังหวัดลพบุรีก็จะได้ประสานเร่งรัดในการที่จะสร้างระบบประปาดังกล่าวให้เกิดขึ้นให้โดยเร็วให้จบ